ช่วงกระบี่ท้าชิง
หากพูดถึงอาหารว่างของชาวจีนที่มีชื่อเสียงมายาวนาน หนึ่งในเมนูยอดฮิตคงหนีไม่พ้น ติ่มซำ โอ้โห ดูสิครับ น่ารับประทานทั้งนั้น <laughs> น้ำยายยายใหญ่ ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าร้านติ่มซำแห่งนี้เขาเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอู้หูและมีถึง ยี่สิบ สาขา ดังนั้นในแต่ละวันปริมาณการผลิตขนมจีบฮะเก๋าและเมนูอื่นๆก็ต้องทำให้ทันพร้อมเสิร์ฟลูกค้าอยู่เสมอ
ฮะเก๋าก็เหมือนกันครับ ลูกเท่ากันเป๊ะสวยงามเหมือนกันทั้งคู่โอ้โห ดูสิคนปั้นเขาจะปั้นได้เท่ากันขนาดนี้หรือเปล่า เราต้องตามไปดูเขาซะแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมชิมซะหน่อยไหมครับ
งานนี้ผมเลยบุกมาถึงครัวกลางของโชคดีติ่มซำครับ ติ่มซำที่ผลิตที่นี่มีมากถึง สองหมื่น ชิ้นต่อวันเลยทีเดียว โอ้โห ทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นขนมจีบฮะเก๋า ซาลาเปา ปอเปียะยังคงเอกลักษณ์จากการทำมือเรียกว่า Fresh by Hand ทุกกระบวนการ และนี่ล่ะครับสองสาวนักปั้นมือไวเจ้าของฉายา คู่หูนักปั้นมือทอง คนแรกก็คือพี่ฝนครับสาวร่างเล็กจากเมืองอุบล
เอาเอาพี่ฝนครับไอ้ฮะเก๋านี่เขาทำได้กี่แบบครับ
หกแบบค่ะ
หกแบบเลย
ค่ะ
โอ้โหแล้วแต่ละแบบมันเป็นอะไรบ้างอันอันอันนี้ก็เลยจะทำแบบไหนครับ
อันนี้คือตาหงค่ะ
ฮะ
ตาหงค่ะ
โอ้อันนี้คือ
ตาหงค่ะ
อันนี้ไม่ค่อยยาก ต่อไปจะทำแบบไหนครับ
ทำสามตาค่ะ
โอ้ฮักเก๋าที่นี่ หงตัวเดียวมีสามตาเอาละ โอ้โหปั๊บ อ๋อกลายเป็นสามตาอย่างนี้แล้ว โอ้ฮะเก๋าที่นี่นะครับสารพัดรูปแบบ แสดงว่าไม่ได้ทำเป็นแบบเดียว
ค่ะ
เป็นหลายแบบ
ค่ะ ทำเป็นหลายแบบ
ทำมากี่ปีแล้วครับทำมากี่ปีแล้ว
แปดปีค่ะ
แปดปี
ค่ะ
ปั้นไปกี่ตัวแล้ว
<chuckles> หลายล้านตัวแล้วค่ะ
หลายล้านตัวโอ้โหใช้คำว่าหลักล้าน
สาวฝน เธอไม่ได้ปั้นฮะเก๋าได้แต่เฉพาะรูปแบบ original เท่านั้นนะครับ รูปร่างแปลกใหม่อย่างปลาทอง ปลาคาร์ฟ เธอก็ปั้นได้สำบายอยู่แล้ว <laughs> และเมื่อนึ่งจนร้อนออกมา ก็มีหน้าตาแบบนี้ <laughs> น่ารักไหมล่ะครับคุณผู้ชม น่ากินเชียวละ <laughs> แต่ฮะเก๋าที่สาวฝนเธอถนัดและปั้นได้เร็ว ชนิดสามารถท้าที่อื่นชิงได้ ก็คือ รูปทรงนี้แหละครับ
อันนี้ฮะเขาแบบพื้นฐานอย่างนี้คือถนัดสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สาวฝนเธอบอกว่าในเวลาหนึ่งนาที เธอสามารถปั้นฮะเก๋าได้เฉลี่ย แปดถึงสิบ ตัว ซึ่งก็เร็วกว่าพนักงานปกติทั่วไปถึงสามเท่า แม่ พูดมาอย่างนี้ ต้องโชว์แล้วล่ะจ้า สาวฝน
เอาละครับตอนนี้กระบี่เรคคอร์ดของเรากำลังเตรียมทำสถิติ ปั้นฮะเก๋าภายในเวลาสองนาที ดูซิว่าคุณฝนกระบี่มือหนึ่งของเราจะทำไปได้สักกี่ตัว พร้อมไหมครับคุณฝน พร้อมนะครับ พร้อมนะครับพร้อมเตรียมหนึ่งสองไปไปนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห เอาปั๊บหนึ่งโอ้โห เฮ้ยเร็วมากเลยอะ เร็วไปไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปครับไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจใครอ่าไปเลยครับไปเลยครับปั๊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 บโอ้โหมือมืออย่างกระปู ไวจริงๆยุกยิกยุกยิกยุกยิกยิกไปแล้วครับปั๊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 บ
ดูจังหวะการจับจีบแผ่นแป้งฮะเก๋าสิครับ คล่องแคล่วจริงๆ รวดเร็ว แม่นยำ ชำนาญ เฉียบคม โอ้โห ไวจริงๆ
เอาละครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หมดเวลา โอ้โห สุดยอดสองนาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณฝนจะทำสถิติไปได้สักกี่ตัว <laughs> มานับกันเลยดีกว่าโอ้โหเพียบเลยนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวสี่ตัว ห้าตัว สิบเก้าตัวโอ้โห ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยี่ยมโอ้โหสุดยอดสิบเก้าตัวไวมาก
ดูสิครับคุณผู้ชมน้ำหนักของฮะเก๋าที่ลองสุ่มชั่งดูเท่ากันสม่ำเสมอทุกลูกอย่างไม่น่าเชื่อเออ สาวคนต่อไปที่กระบี่มือหนึ่งจะแนะนำให้รู้จักคือสาวบุรีรัมย์ที่โพกผ้าปิดหน้าอยู่นี่แหละครับ เธอชื่อพี่แหม่ม มีหน้าที่จับจีบขนมจีบมานานถึงแปดปีเต็ม ปริมาณที่เธอและก็ลูกทีมปั้นต่อวันก็ไม่มากหรอกครับ แปดพัน ลูกเท่านั้นเอง <laughs> หนักกว่าฮะเก๋าเมื่อกี้อีกนะเนี่ยทำกันเยอะจริงๆ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาบันทึกกระบี่เรคคอร์ดกับคุณแหม่มครับคุณแหม่มครับปกติทำขนมจีบหนึ่งนาทีได้กี่ตัว
ยี่สิบตัวค่ะ
ยี่สิบตัวโอ้โหไวมากเลยนะ หนึ่งนาทียี่สิบวันนี้ผมจะมาบันทึกกระบี่เรคคอร์ด กล้าป่ะครับ
กล้าค่ะ
งั้นเอาเสียงดังหน่อยสิกล้าไหมครับ
<laughs> กล้ากล้าค่ะ
<laughs>
ถ้ากล้าอย่างนี้ก็ สาม สอง หนึ่งเริ่มกันเลย คราวนี้เราให้เวลาสองนาทีเหมือนเดิมครับมือขวาถือส้อมตักไส้ มือซ้ายหมุนจับจีบอย่างว่องไวโอ้โหระดับนี้แล้วเครื่องจักรไม่ต้องครับเจ๊ไก่ลุยเองไวกว่าตั้งเยอะเอ้า หนึ่งนาทีครึ่งผ่านไปเอาเร็วเข้าครับเร็วอีกครับเร็วอีก
เอาละครับสิบวินาทีนะครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาโอ้โห เรามาดูสถิติกันเลยนะครับว่าคุณแหม่มเขาจะทำไปได้สักกี่ตัวเอ้ามานับพร้อมๆกัน สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดตัวภายในเวลาสองนาทีโอ้ยมือจะเร็วอะไรขนาดนั้นมือไหนครับมือนี้ใช่ไหมครับสุดยอดเลยล่ะครับ
ส่วนมาตรฐานเรื่องน้ำหนักก็หายห่วงครับ ทุกลูกที่เราลองสุ่มชั่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็คือ สิบสี่ถึงสิบหก กรัมต่อลูก พอดิบพอดี เจ๋งขนาดนี้ต้องถามเทคนิคกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
ฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็กะไส้แล้วก็ดูแผ่นว่าแตกหรือเปล่า
อ๋อหนึ่งเราต้องฝึกทุกวัน
ใช่ค่ะ
สองไอไอแผ่นนี้ต้องหยิบมาปุ๊บต้องดูก่อนแตกหรือเปล่า ไส้ที่จะใส่ลงไปก็ต้องประมาณให้ได้เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เอาพี่แหม่มครับเราเรามีอุปกรณ์อะไรมาช่วยในการทำขนมจีบให้ไวไหม
ไม่มีค่ะเพราะนอกจากส้อมแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะมีส้อมอย่างเดียวที่ต้องทำ
ส้อมอันเดียว
ใช่ค่ะ
ส้อมเล็กๆเนี่ยนะส้อมเบเกอรี่เล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อันเดียวเท่านั้นที่เหลือมือหมดเลย ความยากในการทำไอ้ฮะเก๋าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ
ก็อยู่ตรงจับจีบอะค่ะ
จับจีบ
ค่ะ
คืออ๋อคือเวลาเราพับจับแป๊บแป๊บแป๊บงี้นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันยากยังไงอะครับ
ก็ต้องฝึกให้ได้ค่ะ ต้องให้ได้ หกถึงแปด จีบขึ้นไปค่ะ
โอ้ มีนับนับจำนวนจีบกันด้วยไม่ใช่จีบมั่วๆไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
หกถึงแปด
ค่ะ
ถ้าจีบน้อยกว่านั้นน่ะ
ก็ไม่ผ่านมาตรฐานนะคะ แล้วก็จะไม่สวยงาม
การได้ลงมือทำทุกวันทุกวัน คือการฝึกฝนชั้นดี ที่สร้างให้เธอทั้งสอง มีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญ และเก่งกล้าขนาดนี้ ความเจ๋งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ถ้าอยากได้ต้องลงมือทำ
ฝีมือในการทำขนมจีบแล้วก็ฮะเก๋าเร็วขนาดนี้ท้าชิงไปเลยดีกว่าครับ
ถ้าใครคิดว่าห่อขนมจีบแล้วก็ฮะเก๋าเร็วกว่าพวกเรา ท้ากันเข้ามาเลยค่ะ พวกเราโชคดีติ่มซำรออยู่
กระบี่มือหนึ่ง